นิทานเรื่อง ชาวกับทองคำ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชายชราผู้หนึ่ง ชื่อชาว อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ ริมป่าลึกกับภรรยา แม้ทั้งคู่จะยากจน มีเพียงกระท่อมไม้เก่าๆหลังเล็ก และผืนนาเพียงพอปลูกข้าวไว้กิน แต่ชีวิตของเขาก็เต็มไปด้วยความสงบสุข เพราะเขาเป็นคนขยัน ซื่อสัตย์และไม่เคยเบียดเบียนใคร ทุกเช้า ชาวจะตื่นก่อนฟ้าสาง จุดไฟหุงข้าว แล้วออกเดินเข้าป่าเพื่อหาหน่อไม้ เก็บเห็ด หรือบางวันก็หาปลาในลำธารเล็กๆ เพื่อเป็นอาหาร บางครั้งเขานำสิ่งที่เก็บได้ไปแลกเปลี่ยนกับเพื่อนบ้าน ข้าวสารบ้าง เกลือบ้าง ทุกคนในหมู่บ้านต่างชื่นชมว่า ชาวเป็นคนซื่อสัตย์แม้ยากจนแต่ใจเขามีค่าดังทอง วันหนึ่ง หลังฝนตกหนักติดต่อกันหลายวัน ดินในป่าก็ชุ่มน้ำจนบางแห่งทรุดตัว ขณะที่ชาวกำลังเก็บฟืน เขาสะดุดเข้ากับหีบไม้เก่าๆ ที่โผล่ขึ้นมาจากพื้นดินด้วยความประหลาดใจ เมื่อเปิดออก เขาก็แทบไม่เชื่อสายตา ข้างในเต็มไปด้วยทองคำแท่ง และเครื่องประดับโบราณมากมาย แสงสีทองส่องประกายจนแสบตา หัวใจของชาวเต้นแรง เขาคิดในใจว่า หากเรานำทองนี้กลับบ้าน เราคงไม่ต้องลำบากอีกต่อไป มีข้าวกินทุกวัน ซื้อที่นาเพิ่มได้ สร้างบ้านใหม่ให้เมียอยู่สบาย แต่เมื่อคิดไปถึงตรงนั้น เขาก็หยุดนิ่งไปชั่วขณะ ภาพของพ่อแม่ผู้ล่วงลับผุดขึ้นมาในใจ คำสอนเก่าๆดังก้องว่า ลูกเอ๋ย ของใครก็ของมัน อย่าเอาสิ่งที่ไม่ใช่ของเรา หากฝืนทำชีวิตจักไม่สงบ ชาวนั่งลงข้างหีบอยู่นาน ความคิดสองเสียงต่อสู้กันในหัว เสียงหนึ่งบอกว่า นี่คือโชคชะตา ฟ้าประทานให้ เจอแล้วก็เอาไปเถิด อีกเสียงกระซิบว่า ของนี้มิใช่ของเรา หากนำไปอาจเกิดทุกข์ภัยตามมา สุดท้ายเขาก็ตัดสินใจปิดหีบ กลบดินให้เหมือนเดิม แล้วเอากิ่งไม้ใบหญ้าปกปิดร่องรอย ก่อนเดินกลับบ้านด้วยหัวใจที่โล่ง แม้จะยังยากจนเหมือนเดิม แต่จิตใจกลับสบายกว่าที่เคย
ไม่นานนัก ข่าวลือแพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้าน ว่าในป่ามีสมบัติทองคำโบราณถูกซ่อนอยู่ หลายคนเชื่อว่าเป็นทรัพย์ของพ่อค้าโบราณที่หนีศึกสงครามและไม่ได้กลับมา คนจากหมู่บ้านใกล้เคียงก็พากันเข้ามาค้นหา บางคนขุดป่าเสียยับ แต่ก็ไม่เจออะไรสักอย่าง พ่อค้าร่ำรวยจากเมืองใหญ่คนหนึ่ง ได้ยินเรื่องเล่าก็รีบเดินทางมาพร้อมลูกน้องจำนวนมาก เขามาหาชาวถึงบ้าน เพราะรู้ว่าชาวเป็นคนเดินป่าบ่อยที่สุด เขายื่นถุงเงินใบใหญ่แล้วพูดว่า ลุงชาว ข้าได้ยินว่าท่านรู้จักป่าดี นำทางข้าไปหาสมบัตินั้นสิ เงินทองทั้งหมดนี้ข้าจะยกให้ แต่ชาวเพียงยกมือไหว้แล้วตอบว่า ข้าไม่รู้เรื่องสมบัติหรอกท่าน สิ่งใดที่ธรรมชาติซ่อนไว้ ก็จงปล่อยให้เป็นของธรรมชาติ พ่อค้าโกรธมาก คิดว่าชาวปิดบัง จึงสั่งให้ลูกน้องตามขุดค้น แต่ไม่ว่าจะขุดตรงไหน ก็ไม่พบแม้แต่เศษทองคำ วันเวลาผ่านไป ชาวบ้านต่างเห็นความซื่อสัตย์ของชาว เขาไม่เคยหลงไปกับเงินทอง ไม่เคยคิดเอาเปรียบใคร ทุกครั้งที่ใครลำบาก ชาวจะหยิบยื่นความช่วยเหลือ แม้ตัวเองจะไม่เหลือมากนักก็ตาม วันหนึ่ง หมู่บ้านเกิดภัยแล้งหนัก ผู้คนแทบไม่มีข้าวกิน แต่เพราะชาวเก็บเมล็ดพันธุ์และแบ่งน้ำไว้แต่ต้น เขาจึงสามารถช่วยเพื่อนบ้านให้มีข้าวปลูกต่อไป เมื่อวิกฤตผ่านไป ทุกคนต่างยกย่องว่า ทองคำแท้จริง ไม่ใช่ก้อนโลหะที่ซ่อนอยู่ในป่า แต่คือหัวใจอันซื่อสัตย์และเมตตาของชาว คติสอนใจ สุดท้าย ชาวก็จากโลกนี้ไปอย่างสงบในวัยชรา ท่ามกลางความรักและความเคารพของคนทั้งหมู่บ้าน แม้เขาไม่เคยแตะต้องทองคำแม้เพียงเสี้ยว แต่ชีวิตของเขากลับเปล่งประกายกว่าทองคำใด ความซื่อสัตย์และความพอเพียง คือทองคำที่แท้จริงในชีวิตมนุษย์